ตอนนี้เราเข้าสู่ในกระบวนการของศาสตร์อัญมณีกับศาสตร์ของธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะ เอ่อ เราเอ่ยอ้างถึงในหลักของธรรมชาติเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าการทำบุญที่ได้ดีที่สุดก็คือการทำบุญกับสิ่งที่เรียกว่าเรามองไม่เห็น
ใช่ถูกค่ะ
สอง พระสงฆ์ สาม บิดามารดา และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือครูบาอาจารย์ แล้วก็สรรพสัตว์ต่างๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์นาเนี่ยก็ได้ไปร่วมร่างสร้างบุญสร้างกุศลให้กับ เอ่อ เรียกว่าพวกเราได้เห็นเป็น เอ่อ รูปธรรม
ค่ะ
โดยเฉพาะช้าง
อืม นะ สัตว์ใหญ่ เขาเรียกว่าทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะคะ
อ่า
ประมาณนี้
คราวนี้ในเรื่องของสัตว์ใหญ่เนี่ยที่อาจารย์นาไปทำอ่ะก็คือโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นเยอะมากเลยซื้อ
<laughs>
ซื้ออะไรนะ
ต้นข้าวโพดสิบไร่ กล้วยอย่างเงี้ย ทีละสองร้อยโลอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะว่าช้างนี่กินวันหนึ่งก็เกือบสองร้อยโลต่อเชือก
เยอะมากเลย ฮะแล้วมัน
อ่าแล้วปางช้างที่เราไปเนี่ย ก็คือมีทั้งหมดห้าสิบเชือกเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เราเวลาเราทำบุญทีนึงเนี่ย ก็สิบไร่เนี่ย อ่า ช้างกินได้ห้าสิบเชือกสามวัน
โอ้โหถือว่า
ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ
ถือว่าถือว่าเป็นแม่พระที่มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ต่างๆบนโลกใบนี้อย่างมาก การให้ทานก็คือการให้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าอาจารย์นาก็พอไปทำทานบารมี
ค่ะ ค่ะ เออค่ะ
ก็เลยได้ผลตอบแทนก็คือ
โอ้โห เยอะแยะมากมาย
เป็นเป็นเป็นภาพช้าง
ค่ะ ใช่นะคะ ก็อยากจะมาบอกบุญท่านผู้ชมนะคะ
อ่ะบอกบุญแล้วกัน
อ่า บอกบุญแล้วกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยภาพวาดเนี่ยทำบุญนะคะ
ครับ
ช่วยน้องช้างในส่วนของ
ครับ
เอ่อ ค่าอาหาร ค่าอยู่ค่ายา
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วต่อเดือนเนี่ย เอ่อ ค่าอาหารช้างเนี่ยของปางช้างที่เนี่ยนะคะ ต้องบอกเป็นปางช้างที่ใหญ่มากเนี่ย
ฮะ ที่ไหนครับอาจารย์นา
เอ่อ ที่แม่แตงเชียงใหม่
อ๋อที่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อ่าแม่แตงอ่าจังหวัดเชียงใหม่นะ มีห้าสิบเชือกเนี่ยต้องบอกเลยว่าต่อเดือนเนี่ยค่าอาหารเป็นล้านบาท
โอ้โหไม่น้อยนะ
อ่า เป็นล้านบาท แต่ว่าอย่างว่าเนาะเราเป็นคนตัวเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเขาก็รับภาระค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะโควิดด้วย คนไม่ไปเที่ยวเอยอะไรเอยช้างนี่อดไม่ได้เลย
โอ้โห ครับ
ถ้าช้างอด ค่ารักษาพยาบาล ถ้าใครที่มีสัตว์เล็กเนี่ย สัตว์เล็กสัตว์น้อยเวลาไปหาหมอทีก็เป็นพันบาท
อ่า
ช้างเนี่ยค่ารักษาต้องเป็นแสนแน่นอน
โอ้โห
เพราะตัวใหญ่ไหนจะยาไหนจะนู่นโอ้โหก็จะหาย
เพราะว่า
มันอย่าให้ป่วย
นะฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นอย่าให้ป่วยแล้วก็
แล้วแล้วแล้วถ้าถูกผ่าตัดหรือว่า
ก็ ก็ต้องราคาอะไรก็ว่าไปโอ้โห
เย็บแผลก็คงจะเข็มช้างนี่ไม่ธรรมดา
อ่า เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น
ไม่ธรรมดานะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่า เอ่อ อาจารย์นาคิดว่าอันเนี้ยคือทำบุญก็มาหลากหลายแล้วเนาะ พอดีว่าตอนนี้เห็นแล้วก็เห็นใจแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อ ด้วยร่วมทำบุญเนี่ยต้องบอกเลยว่า และที่สำคัญเนี่ย
อืม
อาจารย์นาเนี่ยใครที่บูชาของมงคลอาจารย์นา
ฮะ
นี่มี มีถุงผ้าแจก แต่ต้องบูชาของมงคลนะ อันนี้ไม่ได้ขายนะ
ฮะ
อันนี้ทำบุญมาเพื่อแจก
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นกำไลหางช้าง
อ่า
แหวนพิรอดหางช้าง
ค่ะ
เอ่อ อะไรอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้เยอะแยะเลยนะนะคะ ต้องบอกงี้เลยนะ ใครที่สั่งออเดอร์แล้วเนี่ยรูดการ์ดเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวจะแจกตรงนี้ไปถุงผ้าเห็นไหมคะ
อ่า
รูปเนี่ย รูปเป็นยายบุญมานะคะ
ครับ
รูปหน้านะคะ เป็นยายบุญมานะคะ
ฮะ ฮะ
ยายบุญมาเนี่ยอาจารย์นะเนี่ยจะเป็นเหมือนลิซ่า ลิซ่าเมืองไทยเพราะว่าอะไร
อ่า ฮะฮะฮะ
เพราะว่ามีม้า ผมม้า
อ๋อ
และยายและยายบุญมาเนี่ยนะคะ
อ๋อ ลิ ลิซ่าเลยนะลิซ่า
ลิซ่าเมืองไทย <laughs> ที่ที่ผู้จัดการปางช้างตั้งให้นะ
ลิซ่าเมืองไทยเลยนะ
เอ
อุ้ยแต่ดูแล้ว
อ
แล้วเหมือนลิซ่าจริงๆฮะ
นี่ต้องบอกว่า
อ่ะอ่ะ ถ้าถ้าปิด ถ้าปิดตรงนี้ออกนะ เนี่ยเออ
<laughs> ไม่มีงวง
เออ ถ้าปิดอย่างเงี้ยนะ คุณผู้ชมเนาะ
ต้องต้องบอกว่าอะไร ต้องบอกว่าคุณยายบุญมาให้ทายก่อนคุณยายบุญมาอายุเท่าไหร่
โอ้ลิซ่าจริงๆฮะ ครับ คุณยายบุญมาอายุเท่าไหร่ฮะอาจารย์นา
คุณยายบุญมาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เหรอ
เป็นช้างที่แก่แล้ว
อ๋อ
อ่า นะคะต้องบอกเลยคุณยายบุญมาน่ารักมากเลยนะคะ
คุณคุณยายบุญมานี่
ค่ะ
เป็น เป็นช้าง
เป็นช้างชื่อช้างแต่เขาเรียกยายเพราะแก่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
อายุเจ็ดสิบเอ็ด ปี
อ่า แก่กว่าเราทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปเท่ากับบางท่านก็ได้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
ต้องบอกอย่างนี้เลยคุณยายบุญมาเนี่ยเขาก็ทำเป็นโลโก้ตรงนี้ อาจารย์นาก็ร่วมบุญไป แล้วก็เอามาแจกท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
ครับ ครับ ฮะ
นะคะ กระเป๋านี้ก็แจกนะ ใครที่ออเดอร์มาเนี่ยนะคะ ก็จะมีนะเห็นไหมคะ
อืม
จะมีสองสาย
ครับ
ก็จะมีทั้งสายที่เป็นสีขาวกับสีขี้ม้า
อ๋อ
ขอสงวนสิทธิ์เนาะขอ
คุณ
ขอสงวนสิทธิ์ เดี๋ยวแจกไป
เป็น แจก แจกให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่
อ่า บูชาของมงคล
เอ่อบูชาวัตถุมงคลนะฮะอย่างน้อย
อ่าแล้วก็ยัง ยังไม่พอนะคะ
เอกลักษณ์เลยครับ
ถ้ามียอด มียอดให้แค่นี้ แต่ถ้าบางคนยอดเล็กยอดน้อย มีหน้ากาก
อ่า
ขออนุญาตแกะนะคะ เดี๋ยวจะมันจะพลัง
มีหน้ากากอนามัยที่เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าถือว่าเราได้ทำบุญร่วมบุญกุศล
ค่ะ ค่ะ อันนี้ส่วนอันนี้มาจากอีกศูนย์หนึ่ง ศูนย์อนุรักษ์ช้าง อันนี้อยู่ที่ลำปาง
เอ๊ะ อาจารย์นานี่ทำงานที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับ
ค่ะ
นะ เอ่อ ช้างเนี่ย โดยเฉพาะชอช้างนะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ ทำอะไรก็คือยิ่งใหญ่
ใช่นะคะ อย่างนี้เลยนะ
อ่า
อันนี้อีกศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะแจกเหมือนกันนะคะใครออเดอร์เล็ก
อ่า เป็นอย่างนี้เลย
แจกผ้าหน้ากากแมส
อ่า
ใครออเดอร์ใหญ่ เดี๋ยวแจกถุงผ้า
เอ๊ะอาจารย์อาจารย์จอร์จใช้ ใช้มั่งได้ไหมเนี่ย
ได้แหม
ได้ใช่ไหม
ต้องบอกนี่เห็นไหมคะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
โอ
อันนี้อ้ยู่ที่ลำปาง
โอ
แล้วก็ดูแลช้างร้อยกว่าเชือก
้ ครับ
เยอะกว่าอีก
เป็นอย่างนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวขอทดลองใส่ดู
อ่า อ่า นี่เลยค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ อ่ะ พี่น้องคนลาวคนไทยนะใครที่
ต้องยังต้องใช้นะ ไม่ใช่ไม่ใช้ ต้องใช้ไปอีกนานเลยนะหน้ากากเนี่ย
ต้องใช้ แล้วแล้วเป็นหน้ากากผ้าสองชั้นด้วย ซักได้เนาะ
ใช่ ต้องซักอ่า
เนี่ยฮะ เวลาคุณผู้ชมได้ใส่นะฮะ
อ่าใส่ดีเลย
เนี่ยครับ เออ
เห็นไหมคะ
แหมจะได้กลิ่นช้างเลยนะ
เออ
อ่า จริงๆฮะ บอกเลยว่านี่ฮะ
ดีเลย
นี่ฮะ จริง
แล้วสีขาวสุภาพ
คือ คือได้กลิ่นผ้าใหม่ บอกตรงๆได้กลิ่นผ้าใหม่
ก็ของใหม่
ของใหม่นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมคือก็เอาแมสอ่ะสอดทับแล้วก็คือดูดูแล้วมันจะสะอาดสะอ้านนะฮะ
ของใหม่นะคะ ใช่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 
คุณผู้ชมว่าเห็นไหมฮะดูแล้ว
แล้วเรายังต้องใช้อีกนานนะคะ อันนี้ไม่ขายนะ
ไม่ขายนะ
สมนาคุณสำหรับทุกออเดอร์นะอืม
ฟรี ฟรีฟรีนะครับฟรีเนาะ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ คือถือว่าเราได้บุญด้วยกันด้วย
ใช่
แล้วการที่เราได้โดเนชั่น หรือว่าบริจาคเนี่ย
ค่ะใช่
มันเป็นบุญกุศลบุญ
เราเห็นบางท่านเนี่ยทำบุญกับวัวกับควายเยอะแล้ว ขออนุญาตขอเป็นช้างบ้างเถอะ
ฮะ เนาะ
มันจะได้ใหญ่ๆได้อะไรใหญ่ๆขอเหอะ
เชื่อไหมว่าวัวควายเนี่ยบางทีอ่ะเรา
ค่ะ
เราทำบุญไปปล่อยเขาไปเนี่ย
นั่นสิ
พอเขาหมดอายุไขก็ต้องเอาเนื้อเขาไปทำ
ก็เนี่ย
ดีไหม
เนี่ย มันก็แบบนิดนึงอ่ะ
วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น
แต่ว่าช้างนี่อยู่นาน ก็เขาเจ็ดสิบเอ็ดเขาแก่กว่าพวกเราไหมล่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านในเมื่อเราร่วมร่างสร้างกุศลเนี่ยทำบุญแล้ว
เขาแก่กว่าพวกเราเยอะ ค่ะ
นะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้มีจิตใจที่อย่างที่เมื่อเมื่อ
อ่า
เทปที่แล้วเราคุยกัน
ใช่
ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่
ใช่ค่ะ
มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้แต่ร่างของเราเนี่ยคนเนี่ยเขาก็เอาของเราไปเผาไฟ
จริง ค่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ
นะฮะ
ภาพฝีมืองวงของน้องธันวา
ฮะ ฮะ
อ่า น้องธันวานี้อายุเท่าไหร่นะ สิบ เท่าไหร่ สิบเจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ สิบ เท่าไหร่ เอ้ย แปดขวบแปดขวบ
เท่าไหร่นะฮะ
อายุแปดขวบ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ การวาดภาพของน้อง ฝีมือแบบเป็นศิลปินเลย
โห
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ
แน่นอนเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมทางบ้าน
อ่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้คือวาดเองไม่ได้จับมือนะคะ อาจารย์จอร์จ
ใช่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 ตัวนี้หรือเปล่าที่อาจารย์นา
ค่ะ
ตัวนี้ใช่หรือเปล่าที่
ค่ะ
เอ่อวาดรูปในหลวงรเก้าอ่ะ
เออ ไม่แน่ใจนะคะ นี่ นี่ต้องบอกงี้เลย
เหรอ
แต่น้องเนี่ยหาเงินนะ เป็นแสนๆแล้วนะ ช่วยช้าง ช้างช่วยช้าง
โอ้โห
ต้องบอกว่าภาพวาดของน้องเป็นศิลปินแบบว่า แล้วมีลายเซ็นด้วย เดี๋ยวให้เรา เราจะให้ดู
เก่งมากเลยช้างยัง
คือแล้วอาจารย์นาก็นึกว่าคุณยายบุญมาแกวาดได้ใช่ไหม
มีจิต
อาจารย์นาก็บอกผู้จัดการว่า อยากเห็นลาย ลาย ลายมืออ่ะ ฝีมือยายบุญมาเขาบอกอาจารย์ครับ ทั้งปางเนี่ยมีอยู่ห้าสิบเชือก แต่เป็นศิลปินแค่สามเชือกนะครับ
อ่า โอ
มันไม่ใช่ช้างทุกตัวจะวาดได้นะครับ
้ เออเห็นไหม
อัน
คือคือการที่เราจะมาเป็นศิลปินก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะว่าไม่ใช่ใครนึกอยากจะมาเป็นจากชาว
ค่ะ เออ
บ้านชาวเมืองชาวไร่ชาวนาชาวเอ่อคนรวยคนดังต่างๆมาเป็นได้นะไม่ใช่นะครับต้องมีความรู้มีความสามารถก็เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมทางบ้านต้องมีศาสตร์จริงๆ
จริงค่ะ
แต่วันหนึ่งเนี่ยลูกหลานคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย อาจจะมาเป็นศิลปินก็ได้
จริงค่ะจริง
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วคนตอนนี้ที่ดังๆก็คืออะไรฮะ
ค่ะ อือหือ
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปีสองพันห้า สองพันเก้า
ค่ะ
ผมไม่รู้พศอะไรจำไม่ได้แต่ว่าคศสองพันเก้า นานที่สุด
โอ
ถือว่าเป็นรุ่น้แรกเลยล่ะของ ของ YouTube นะฮะแล้ว
นี่นะคะอาจารย์จอเห็นไหมคะเขาจะหลดฝีงวงนี่ภาพเขาซ้อนนะคะซ้อนซ้อนหลายมิตินะ
ฮะ ฮะ อ่า
แล้วมีบางมุมนี่น้องวาดไปหิวไปค่ะมีการเอาอ้อยเข้าปากก็มี
ใช่ไหม
น้องหิวก็มีนะคะเพราะช้างเนาะ
กินกินน้ำด้วยเนาะ
อ่านี่เห็นไหมคะสังเกตนะถ้าอาจารย์นาเนี่ยจะดูคือบางที่เขาอาจจะมีจับงวง
ฮะ อืม
มีจับมือวาดอันนี้ไม่มี
ครับ อ๋อเป็นมือไป
วาดเองแล้วคิดดูดิบางภาพเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าน้องจะวาดภาพไหน
อืมอืม
น้องจำได้ไงว่าน้องจะวาดภาพไหนนึกออกไหมคะแล้วภาพนี้มีความหมายดีมาก
จำได้ด้วย
เออนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีนะคะตอนสุดท้ายของคลิปเนี่ยจะมีเป็นเซ็นลายเซ็น
นะ ครับ
น้องน้องชื่อธันวาเพราะน้องเกิดเดือนธันวา
อืม ครับ
อ่าเพราะงั้นพ่อตู้แม่ตู้ท่านไหนนะที่กำลังแบบดูแล้วแบบอยากทำบุญอย่างเงี้ย
อืม
นะคะเขาเรียกว่าเอ่ออันเนี้ยโดเนชั่นเข้าช้างนะคะต้องบอกงี้เลยนะช่วย
อืมโดยตรงเลยโดยตรง
อ่านะคะช่วยในส่วนตรงนี้แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเรื่องอาหารช้าง
คือจริงๆเนี่ยตอนนี้คนก็อดอยากกันอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ จริง ค่ะแต่ช้างจะหนักกว่า
ช้างหนักกว่าเพราะกระเพาะมันใหญ่มาก
เออมันหนักแล้วก็อย่างที่บอก
ข้อกระเพาะช้างเนี่ยมันใหญ่กว่าเราเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับคนเนี่ยสองร้อยคนนะ
อืม
กระเพาะช้างเนี่ยเท่ากับคนสองร้อยคน
นี่เห็นไหมคะเนี่ยแล้วต้องบอกเลยว่าเห็นอย่างนี้นะนึกว่าภาพเล็กค่ะอาจารย์จอร์จ
นะ ครับ
ใหญ่มาก
ภาพใหญ่เลยใช่ไหมอาจารย์นะ
ใหญ่มากภาพคุ้มมากแล้วก็อย่างที่บอกคือได้อิ่มบุญอิ่มใจแล้วเราได้ภาพวาดศิลปะเนี่ย
ฮะ เออ
ไม่ใช่ใช้มือคนนะคะใช้งวงช้าง
ฮะ
เอาง่ายๆนะคะคือแบบช้างอ่ะเป็นสัตว์น่ะแต่จะต้องใช้งวงมาวาดภาพเนี่ยคิดว่าแบบ
โอ้โห ยากมาก
โอ้โหต้องระดับไหนอะเราวาดได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
Amazing มาก
นะคะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็นะคะเนี่ยเห็นไหมคะก็จะเป็นรูปของน้องธันวานะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูภาพจริงกันดีกว่าค่ะอาจารย์
นะ Amazing ครับผม ครับนะ เนาะก็ถือว่าโอ้โหพอวาดพอวาดสำเร็จแล้ว
ให้ดูให้ให้ชัดว่าวาดจริงไม่ใช่ว่าใครวาดแล้วเอามาให้ท่านผู้ชม
อ๋อ
ร่วมบุญไม่ใช่นะน้องนี่
อ่าอ่า
เห็นไหมธันวา
โอ้โห
ที ดับเบิลยู
จับแล้วขนลุก
แล้วแล้วที่สำคัญนะอาจารย์จอร์จทำไมรู้ไหมชอบที่สุดคือช้าง
จับแล้วขนลุกอ่า
อ่ะเอามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ
โอ้เขาวาดตัวเขาเอง เขาวาดตัวเขาเองเหมือนอยู่ใน
เหมือนช้างไหมล่ะ
เหมือนอยู่ใน
เนี่ยคิด เออนะค่อยๆนะคะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูทีละส่วนนะนี่ช้างนะคะท่านผู้ชม
คือเหมือนเหมือนช้างอยู่ในป่า
อ่ะแล้วนี่ลายเซ็นน้องธันวา
เดิน
ที ดับเบิลยู
โอ้
โอ้โหนี่นะค่อยๆนะคะเห็นน้องอยู่ไหนคะเนี่ยอาจารย์
สุดยอดเลย อ้อ
น้องกำลังคิดอะไรคะเนี่ยดูน้องว่าสีนี่ดูดูสี
โหแล้วเขาวาดเต็มเลยนะจันนา
โอ้เต็มพื้นที่นะ
โหเขาวาดเต็ม
โอ้โหใหญ่นะนี่กี่นิ้วเนี่ยคะอาจารย์
นี่ นี่นี่มิติมิติแห่งสวรรค์ของช้างนะครับ
โอ้โหนี่ดูนะสวยไหมเอาไปใส่กรอบที่บ้านนี้โห
นะฮะ อืม เอ๊ะที่
มงคล
คือลักษณะนี้คล้ายๆกับเออ เอ่อเขาเรียกว่าที่วายเยอะๆอะไรนะอาจารย์จำไม่ได้แถวเอ่อ
มันมีอุโมงค์ต้นไม้นะเออวัลเล่อ่าเห็นไหมคะมีน้ำมีอะไรนี่ช้างวาดนะท่านผู้ชม
วาเล่วาเล่อะไร ฮะ ครับ
แบบเมื่อกี้เลยที่เราให้ดูที่เราให้ดูคลิปเนี่ย
ฮะ
เพื่อจะได้การันตีว่าช้างวาดแท้อาจารย์
โหดูดิเนี่ยเป็นเป็นเป็น
โอ้ยอย่างเงี้ยไปหาวาดขออนุญาตถามอาจารย์ไปหาวาดอย่างเงี้ยที่อเมริกามีไหมช้างอเมริกา
ฮะ ไม่มีแล้วครับไม่ไม่เคยเจอ ช้างอเมริกานี่แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นช้างพวกแอฟริกาแต่มีช้างไทยฮะอยู่ที่สวนสัตว์ลอสแอนเจลิสอยู่
และเขาวาดรูปไหมอ่ะ
สองเชือกไม่กินอย่างเดียวเอาอาหารใส่ฟุตบอลแล้วกินอย่างเดียว
โอ้ยอันนี้วาดรูปจ้าช้างไทยนี่ต้องงี้แล้วเพราะฉะนั้นพ่อตู้แม่ตู้ที่อยู่เนาะคิดถึงร้านช้างชาวร้านช้างเนี่ยบูชาไป
อ่า โอ้โหใช่ใช่
นะคะรับไปนะคะแบบนี้เลย
ยอดเยี่ยมครับก็ถือว่าเราได้เห็นช้างวาดรูปกันอย่างมีนัยยะสำคัญนะฮะ
อ่ะบอกราคานิดนึงก่อนภาพนี้นะคะร่วมบุญอยู่ที่สองเก้าเก้าอาจารย์นาให้สองเก้าเก้าเลย
อืม
สองเก้าเก้าเลยนะคะ
Elephant ฮะ Elephant
อ่า
เอ่อนะฮะเอ่อ painting นะฮะหรือว่าหรือว่า
อ่า
หรือว่าถือว่าเป็นสุดยอดแล้วของช้าง
อ่าสองเก้าเก้านะคะสองเก้าเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ร่วมบุญแจ้งมานะคะเดี๋ยวเราก็จะมีกล่องมีอะไรใส่ให้อย่างดีนะคะแล้วเหลือท่านจะไปถอด
ครับ โอ้แล้วกระดาษนี่เป็นกระดาษอะไรฮะกระดาษสา
โอ้กระดาษอะไรคะต้องถาม
กระดาษสาอ๋อ
ถาม ต้องร้อยปอนด์
อ๋อข้างข้างหลังก็จะมีเกี่ยวกับตา
อ่ะ มีโลโก้ด้วยว่าของแท้นะคะไม่ใช่ว่าใครจะไปวาดนะคะแบบนี้
และ สัญลักษณ์ด้วยว่าของเป็นของแท้ โอ้นะฮะช้างสามารถที่จะวาดรูปได้ขนาดนี้อยากจะบอกว่า
สองเก้าเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าเห็นถ้ารักถ้าชอบอยากจะร่วมบุญนี้แจ้งมาเลยนะคะสองเก้าเก้านะคะ
อ่า ครับแล้วภาพนี้ไม่ได้มีภาพภาพเดียวหลายๆภาพใช่ไหมอาจารย์นา
อ่าก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาวาดให้ละกัน
ครับนะ
ให้น้องวาดให้ได้ค่ะ
เออให้น้องวาดให้ได้นะครับ
สมมุติถ้าพ่อตู้แม่ตู้บอกว่าโอ๊ยเอาห้ารูปเลยเจ้า
อืม
มีให้
Elephant Painting นะฮะเน้น
อ่า นะเดี๋ยวขอให้น้องรีบสั่งรีบรูปแล้วรีบรีบออเดอร์บอกทางสถานีเนาะบอกว่าสั่งแล้วให้รีบรีบสั่งมาหน่อยเพราะว่า
ครับ แล้วแล้วเดี๋ยวจะมี
น้องได้วาดวันละหนึ่งครั้งเพราะงวงน้องสั่นเลยน้องวาดแล้วมันเหนื่อยนะคะ
แล้ว แล้วมีหลักฐานด้วย
มีมีค่ะ
จะมีคลิปวิดีโอถ่ายให้ว่าเอออันนี้วาดให้พ่อตู้แม่ตู้ชื่อนี้นะ
ค่ะ อ่า
บ้านหลังนี้นะอันนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ว่าเออเราได้
ค่ะ
donation donate
ใช่จริงๆเนี่ยเพราะยังไงก็มีลายเซ็นมีอะไรข้างหลังก็จะมีโลโก้ของปางช้าง
นะครับ ครับ ชื่ออะไรนะอาจารย์นา
น้องธันวาค่ะ
ธันวา
ที ดับเบิลยู น้องธันวานะคะมีลายเซ็นเลย
นะน้องธันวา นะครับ
นะคะมีลายเซ็นสองเก้าเก้านะคะถ้าใครรักใครชอบนะคะ
อ่ะ เนาะครับก็ถือว่าเป็น
แจ้งเลย
บุญกุศลของเรานะครับคุณผู้ชมทางบ้านคนเรานั้นบุญไม่มีขายนะอยากได้ก็ทำเองเพราะว่า
นี่ ค่ะ
พอเชื่อไหมฮะเวลาคนเราเนี่ยเวลาเรียนอาจารย์นานิดนึงเวลาเราทำบุญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพลังแล้วก็ เอ่อเรียกว่าพลังออร่าต่างๆที่มันจะ
ค่ะ
ทำให้เราสว่าง
ค่ะ
ผมเนี่ยปกติผมเป็นคนที่ผมผมเป็นคนผิวขาวนะฮะ
อ
ผมเป็นคนผิวขาวมากแบบว่าอยู่ลอสแอนเจลิสนี่คือผม
ืม
on air เนี่ยผมจะผิวขาวมาก
อืม
แต่ทำไมฝรั่งชอบคนผิวสีน้ำผึ้ง
ค่ะ
ชอบคนผิวคล้ำ
อืมนั่นสิเพราะอะไรคะ
ผิวดำเพราะว่าเป็นผิวที่มีลักษณะคือ healthy
อืม
ก็คือถ้าคุณผู้ชมออกกำลังกายบ่อยๆนะฮะ
ออกกลางแจ้งอ่ะ
ออกออกกำลังกายในบ้านก็ได้
อืม
ออกเอ่อกลางแจ้งก็ได้
ค่ะ
นะเหงื่อมันจะออกมา
อ๋อ
และทำให้ เอ่อ system ภายในเนี่ยถูกการขับ
ค่ะ
เหมือนคนผมบอกแล้วว่าอ่าผมผมเรียนตรงๆว่าเหมือนสำหรับเอ่อยกตัวอย่างบางคน
ค่ะ
ชอบไปถ่ายเลือดอ่าอ่าชอบไปถ่ายเลือดบริจาคเลือด
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการ เป็นผลดี
ค่ะ
กับมวลมนุษยโลกด้วย แล้วก็เป็นผลดีของของการที่จะ
อืม ค่ะ
เอ่อทำให้ร่างกายเรา
ค่ะ
ผลิต เอ่อเลือดฮีโมโกลบินต่างๆ
อ่า
ทำให้ร่างกายเราผลิตออกมาตลอดเวลา
ค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนเราถ้าไม่ได้ระบายเลยเอาเหมือนเราว่าเราไม่ขับถ่าย
ค่ะ ค่ะ
สักเจ็ดวันเนี่ยร่างกายเราจะคล้ำดำ
อืม โอ้จริง
แล้วก็ร่างกายเราก็จะมีกลิ่น
โอ้จริงค่ะ
เรื่องจริงไหมอาจารย์นา
อืมจริงค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าอ่าอย่างอาจารย์นาเนี่ยถ่ายทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เพราะสุขภาพดีผิวพรรณดี
ใช่
ผมก็
ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ดีท็อกนะ
เรียกว่า reflect อ่า บอกเลยว่าจริงๆแล้วครอบ
เออ
Family เนี้ยคือเป็น Family ที่ ที่ผิวพรรณดีมากๆนะ Family ของอาจารย์นาที่แบบว่า
เออ ค่ะ
บอกเลยว่าเป็น Family ที่
ไม่มีการฉีดกูต้ากูเตอร์นะจะนาไม่โนโนสันนะไม่เอานะคะไม่ไม่ได้ฉีดนะคะไม่ได้ทำนะคะเออ
ไม่ไม่ฉีดเลยใช่ไหมไม่ฉีดนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกผมจริงๆแล้วคนเหนือก็ผิวดีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
ก็คือผมผมเชื่อนะว่า
แต่เดี๋ยวนี้คนเหนือผิวดำ
ผมว่าผิวดีกว่าคนกรุงเทพอีกนะ
แต่เดี๋ยวนี้คนเหนือผิวดำนะขอบอกค่ะ
เพราะว่า รู้ไหมว่า
แดดเมืองเมืองร้อน
ทำไมกรุงเทพเนี่ย หลายคนเนี่ยคนที่เป็นคนเก่าคนโบราณโบราณเขาถึงไม่ค่อยอยากอยู่กัน อันนี้เรียนคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะเหมือนเหมือนที่
อ๋อ
แอล เอ เนี่ยทำไมคนไม่ค่อยอยากจะอยู่นิวยอร์ก
ค่ะ
วอชิงตันดีซีไม่ค่อยอยากอยู่เพราะ อากาศมลภาวะเป็นพิษ
อ๋อ
ตอนนี้ยิ่งเจอมลภาวะเป็นพิษคือมีแต่แอลกอฮอล์
ค่ะ
เต็มอากาศไปหมดเราหายใจไม่สะดวกนะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
จริงไหมอาจารย์นะถามว่า
เออเออ
เราไปไหนมีแต่แอลกอฮอล์เต็มอากาศไปหมด
อืมค่ะ
ออกซิเจนแทบจะไม่มีแล้ว
เออ
เหมือนบ้านเราเนี่ยเอาไหมถ้าเราเข้าไปในโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
กินยังไงอย่างนั้นเลย
โอ้เป็นอย่างนั้นอืม
กรุงเทพเป็นอย่างนั้นฮะ
ค่ะโอ้เป็นอย่างนั้นนั่นเอง
ผม ผมเชื่อว่า แอล เอ น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าในประเทศอเมริกาก็ คงยิ่งกว่านั้นเหมือนกันมาแล้ว
เออใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมก็ต้องรักษาตัวเองเนาะแล้วก็ทำตัวเองให้มีคุณค่าคือ healthy อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
กินอาหารกินผลไม้รากไม้
ค่ะ
กินผักผลไม้
ค่ะ
นะหรือกินหมูกระทะดี
เออใช่ไหมหมูกระทะ
เออ นะแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยพี่น้อง
เราเรากินหมูกระทะโชว์ท่านผู้ชม
เชื่อไหมครับผม
เดี๋ยวอยากกินเลยท่านผู้ชม
เชื่อไหมผมเรียนตรงๆอ่ะพี่น้องบ้านผมอ่ะคือ
ค่ะ
แอล เอ ในในอเมริกาเนี่ย
อ่า
ไม่ชอบกินแมคโดนัลล์นะ
ไม่ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
ผมว่าคนไทยฮิตมากบอกโอ้โหชอบแมคโดนัลล์พวก เค เอฟ ซี คือผมไม่อยากพูดว่าอ่า เค เอฟ ซี ที่บ้านที่อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เค็มมาก เค็ม
<laughs>
คือไม่เค็มอย่างเดียวเค็มโคตรโคตร แมคโดนัลล์เนี่ย
ค่ะ
ไอ้แฮมอ่ะ ไอ้ไส้กรอกอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
นะไอ้อะไรนะไอ้สับเวย์สับอะไรเนี่ย เค็มมากๆแบบโอ้โหกินกันไปได้ยังไงไส้กรอกไส้กรอกเค็มสุดๆนะฮะไม่เคยผมว่าสมัยก่อนเรากินบีลักกี้กันใช่ไหม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ของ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 คุณอาธนาศรี
ค่ะ
แล้วก็ เมืองไทยแปลกไม่เค็มนะ
อ่าไม่เค็ม
โอ้ เค เอฟ ซี ที่นี่ยังอร่อยแมคโดนัลล์ยังอร่อยนะไม่เหมือนที่นู่นนะที่นู่นกินไม่ได้เลยครับ
ค่ะ อืม
เห็นไหมความ เหลื่อมล้ำต่ำสูงมันมันผิดกันเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์นาก็นำเสนอในเรื่องของ
อ่ะ ค่ะ
เอ่อช้าง
ค่ะ
เอ่อเรียกว่า เขาเรียกหัตถกรรมหรืองวง
อ่าเขาฝีงวงฝีงวงศิลปิน
งวงนี่ งวงนี่ผมไม่ผมยังไม่จำไม่ได้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ฝีงวงฝีงวงค่ะของศิลปิน
รู้แต่ว่า elephant teeth พวกงาช้างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะฉะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากบูชารีบนะคะใครใครใครอยากร่วมบุญรีบแจ้งนะคะสองสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
ครับ ใช่
นะคะแล้วก็เราจะได้ใส่ไปนะเราจะได้จัดส่งไป
ไปไปอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะอย่างนี้แหละค่ะเพราะเป็นกล่อง
ออกไปยังกล่อง
มีกล่องอ่าเขาเป็นกล่องของเขานะหัตถกรรมไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยับ
ฮะ ครับ
อ่าเดี๋ยวงั้นจะยับนะคะ
ก็จะไปอย่างนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอ่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็
อ่านะ ค่ะ
อิ่มบุญไปด้วย
ใช่นะคะ
อาจารย์จอร์จก็เป็นสะพาน บุญไปให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่นะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ใครที่บูชานะคะอะไรร่วมบุญเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีถุงผ้ายายบุญมาแล้วก็หน้ากากให้ด้วย
ครับ หน้ากากเนาะ
นะคะร่วมด้วยเนาะเพราะว่าจะได้ส่งไป
ถือว่าเป็นเป็นกุศลนะฮะคนเรามันเรียกว่ามีกุศลกรรมบท
ใช่ ค่ะ
กุศลกรรมบทและอกุศลกรรมบท
นี่
อกุศลคือไม่ทำ นะนินทาอย่างเดียวแต่กุศลกรรมบทคือทำแต่ว่ามีน้อยก็ทำน้อยมี
ค่ะ
จิตใจทำก็ถือว่าได้ทำแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่จริงค่ะนะ
ใจทำก็ถือว่าได้ทำแล้ว
อ่ะ ร่วมบุญกันเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงถัดไปนะคะ
ใช่ครับเอาละครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ